อ่าแป๊บนึงค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ ไม่เยอะหรอไม่เยอะหรอก
พร้อมไหมคะ
ไปนะอ่าสี่สามอ่ะพี่บูมครับช่วงนี้เห็นเราสนิทสนมกับพี่เกรทเป็นพิเศษนะฮะ
เราเล่นละครด้วยกัน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ ก็คือ
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะในในกองอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราสนิทกันทุกคนเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยสนิทไปนอกจอด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่ในจอ
แค่แค่ในอยู่อยู่ในอยู่ในกองอะค่ะ คือในกองอะคือเหมือนเหมือนเราไม่ได้สนิทกันแค่แค่นักแสดงอย่างเดียว
อืม อืม
ทีมงานทุกคนตากล้องทุกคนคือสนิทหมดเลยผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเหมือนแบบเหมือนเหมือนเวลาทุกครั้งที่พอเวลาเราเราไปออกกอง แล้วเราไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบอุ๊ยเลิกกองแล้วพวกเราจะแบบว่าปิ้งเนื้อกินกันไหมหมูกันไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสนิทสนมกันค่ะ
อืม อืมแต่แฟนคลับก็แบบจับตาว่าในไอจีก็มีการเมนโต้ตอบกันอยู่บ่อย
จริงๆก็มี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 นักแสดงคนอื่นที่เม้นกันอย่างน้องแคร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เม้นเราเป็นคนชอบเม้นพี่เกรทเขาก็ก็เม้นแซวหนูอะไรอย่างเงี้ยว่าหนูแบบชอบแบบขายของไปหลอกขายเกี๊ยวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบชอบแซวมันก็เป็นการแซวกันปกติของของ
ๆอืม อืม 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 อืมเขาเขาเขาแซวบ่อยถี่แค่ไหนเขาแซวถี่
ของ ก็ไม่ได้บ่อยมากนะก็ไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้บ่อยมาก
อืม
เออหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งโสดอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบว่าเอ้ยคิดว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยอะไร
อืม เออ
ก็ไม่หรอกมั้งคะบูมว่ามันไม่มันมันมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเขาแบบเพิ่งโสดหรือไม่เพิ่งโสดแต่ว่าบังบังเอิญว่าเราอะด้วยความที่แบบเรามีคิวด้วยกันตลอดเวลานักแสดงคือเข้าร่วมด้วยกันเกือบหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้แบบสนิทกันมากขึ้นแล้วก็เอ่อพอเวลาเราอยู่กองเราก็คือคุยปรึกษาเล่นกันเป็นแบบคือเหมือนเป็นเพื่อนที่เราสามารถคุยแล้วก็ปรึกษาอะไรกันได้
อืม อืม
แสดงว่าบูมพูดขนาดนี้แสดงว่าคือเกรทไม่มีทีท่าว่ามาจีบเราเลย
อืม
เป็นพี่น้องกันเลยค่ะคือคือในกองต้องบอกว่าเราสนิทกันทุกคนจริงทั้งกับพี่ป๊อปทั้งกับพี่เกรทน้องแคร์น้องมิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาไม่ได้แย่เล่นกับเราเป็นพิเศษ
อืม
ไม่มีมีแต่หนูแย่เขา
เออ <laughs> เรากดดันไม่ถูกจับตาความสัมพันธ์ขนาด
ไม่ไม่กดดันค่ะเพราะว่าบูมว่าระหว่างบูมกับพี่เกรทคือคือคือมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรที่มันเกินเลยนอกจากแบบเพื่อนร่วมงานหรือว่าแบบเป็นพี่น้องที่สนิทกัน
อืม อืม
ครับมีคุย
บางคนก็จับโยงไปด้วยว่าอุ้ยเราอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเลิกกับหมอออนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ
คือบูมว่าการเลิกกันถ้าอย่าเอาคนอื่นเข้าแบบไปเกี่ยวเลยนะคือจริงๆแล้วคนเราสองคนถ้ารักแล้วจับมือกันแน่นพอไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามันก็ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บูมเองบูมก็ไม่อยากที่จะแบบว่าเป็นหนึ่งในคนที่แบบอุ๊ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเลิกกันเพราะว่าเราแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเราเราก็ไม่ได้ไปแบบกิ๊กกักหรืออะไรทำอะไรให้เขาเลิก
อืม อืม อืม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 
แสดงว่าบูมก็ซีเรียสเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ซีเรียสไหมคะ
ที่แบบ
เออ
เวลาคนมองอย่างนี้
คือเราไม่ คือบูมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่าบูมตัวบูมเองบูมก็รู้ว่าบูมไม่ได้ไม่ได้ไปไปเป็นมือที่สามหรือว่าไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริงๆในฐานะนักแสดงร่วมที่ทำงานแล้วก็อยู่ด้วยกันค่ะ
อืม
เขามีถามไหมครับเออ
ได้คุยประเด็นนี้กับพี่เกรซบ้างไหมคะ
ก็คือจริงๆเราก็ไม่ไม่ได้คุยแบบโอ้โห in detail อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยบูมรู้เพราะว่าพี่เกรทเป็นคนมาบอกเอง
อืม
อ๋อ
หลังจากที่พี่เกรทประกาศว่าเขาเป็นโสดอย่างเงี้ยทางด้านบูมเองมีคอมเมนต์ต่างๆจากแฟนๆพี่เกรทเข้ามาแบบโจมตีอย่างเงี้ยไหม
ใช่ ไม่มีเลยค่ะคือแฟนๆพี่เกรทน่ารักบูมว่าบูมบูมอาจจะโชคดีคือบูมไม่ได้ก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวเขา
อืม อืม
ใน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 เรื่องส่วนตัวคือบูมว่าพี่เกรทก็ก็โตมากๆแล้วที่แบบโตกว่าบูมที่บูมจะไปแนะนำพี่ความรักมันต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองเรายังงงๆอยู่เลยนึกออกปะคะเราก็ก็คือแค่เขาวันไหนที่เขาอยากจะปรึกษาหรือว่าวันไหนที่เขาไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยบูมก็พร้อมที่จะเป็นน้องที่จะรับฟัง
ที่เขาโทรมานี่เขาคือตั้งใจมาขอโทษเราที่เป็นข่าวกับเขาหรือว่า
ไม่อยู่ที่กองด้วยกันค่ะตอนนั้นคือถ่ายละครด้วยกันอยู่ใช่
อืมแล้วบิ
แล้วแต่ความรู้สึกเรา
อืม
คือเขาก็ก็เหมือนแบบเหมือนเขาก็คงแบบเฮ้ยบูม มีคนส่งมาว่ามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบจากที่อ่านดูก็น่าจะเป็นแกแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคือเขาก็คงรู้สึกรู้สึกแบบว่าเออ
ว่ามัน
เป็นบูมทำไม
อืม
มาโดนอะไรประมาณนั้น
แล้วหลังจากนี้เราจะร่วมงานกันมันจะดูเก่งๆไหม
ก็ปกติค่ะไม่เกรงเลย
มันจะวางตัวลำบากมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกรงไม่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 ได้ลำบากเพราะว่ามันอะไรที่มันไม่จริงเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนเหมือนเหมือนไปสะดุ้งกับสิ่งที่คนอื่นเขาพูดนึกออกปะคะเราไม่ได้ตกใจหรือว่าแบบ แบบอุ้ยตายแล้วทำยังไงดีคนอื่นรู้อะไรเงี้ยเราคือเฉยๆมากเพราะว่า มันไม่ได้ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร
แต่เราจะถือกับ
ครับถ้าแฟนๆเชียร์กันหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอกาสมันจะ
ก็คือ
พัฒนามากกว่าเพื่อนไหม
ณตอนนี้ก็คือยังค่ะไม่มีไม่มีอะไรพัฒนาเลยคือเหมือนเราอะสนิทกันมากจริงๆสนิทกันจนจน จนเรารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในบางครั้งหรือว่าเขารู้ว่าแบบเราคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับตัวตัวตัวบูมคิดว่าพี่เกรทตรงสเปคเราไหมในในมุมมองเรา
คือพี่เกรทเป็นผู้ชายที่น่ารักนะคะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์รอยยิ้มหรือว่าอะไรก็ตามคือถ้าใครได้รู้จักเขาอย่างเงี้ยก็ก็จะชื่นชมในในเสน่ห์ความน่ารักความสุภาพความให้เกียรติคนอื่นอะไรเงี้ยมีความเป็นสุภาพบุรุษค่ะ
ค่ะ
อย่างข่าวคราวเรื่องความแบบอาจจะเจ้าชู้อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราแบบ
ไม่กล้าที่
กลัวหวาดกลัวไหมสมมุติสมมุติถ้าวันหนึ่งเขาอาจจะแบบ มาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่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 ได้หวั่นกลัวเพราะว่าคุณทุกคนมีมีมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวแหละแต่ถ้าวันไหนที่เขาเจอคนที่เออ น่าจะใช่คนนี้แหละหยุดคนนี้แหละหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอ่ะ เหนื่อยแล้วก็เขาเดี๋ยวเขาถึงเวลาเดี๋ยวเขาคงพักของเขาเองแต่จากที่บูมสังเกตคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะไรนะคะ
อย่างตอนนี้เขาโสดแล้วถ้าสมมติว่าเขาตั้งหน้าตั้งตาอยากจะจีบเราอย่างเงี้ย
เดิน
เราเปิด
เรา
หน้าจีบเรา
ใจไหม
ติดไหม
จริงจัง
เราติดกับเรื่องนี้ไหม
คือ อย่าจีบเลยเพราะเรารู้จักกันแบบในฐานะที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันมากๆจริงๆคือคือรู้เลยว่าแน่คิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือน่ากลัวอันนั้นจะน่ากลัวกันเกินไปค่ะเป็นพี่น้องกันจริง
รู้ไส้รู้พุงอย่างเงี้ยเหรอ
เออโอเค
อืมโอเคเนาะ
โอเคขอบคุณครับ
ๆค่ะ
ค่ะค่ะ